อ้าวเจอกับเจ้าของรถครับคุณแมนครับ เป็นช่างนะดูแลเรื่องระบบน้ำรางน้ำนะครับหลังคาฮะโรงงานอุตสาหกรรมบ้านจัดสรรนะครับมาคุณเอนะครับแม่แฟนสาวครับดูแลจัดการดีผมเห็นมาทำรถเนี่ยสมุดวางเป็น10เล่มเลยนะรับโทรศัพท์ไม่หวั่นไม่ไหวเลยอ่ะคุณแมนบอกว่า จะไปขึ้นเหนือครับน่านพะเยาฮะไม่มีกำลังไม่มีแรงวันนี้มาติดตั้งกล่องครับรถเป็น Blue Power 1.9 ตัวยกสูงนะสีน้ำเงินครับสี blue ครับตัวยกสูงฮะนี่ฮะวันหนึ่งวิ่งไม่ต่ำกว่า50โลขึ้นนะ50-70โลขึ้นนะครับ ติดตั้งกล่องสีส้มครับ G-Force ครับนี่ พร้อมสวิตช์ปิดเปิดเข้าดงเข้าด่านได้สบายใจฮะปลดล็อกความเร็วไปเบิ้ลตัดสับระเบิด นี่ฮะปลด torque หัวเกียร์จูน เทอร์โบได้ด้วยแปรผันจูนได้เรียบร้อยนะฮะใช้คอมพิวเตอร์จูนสวัสดีครับคุณแมน
สวัสดีครับ
หายอืดยัง
หายแล้วครับผม
วันหนึ่งวิ่งกี่โลนะ
ก็50 โลขึ้นครับ
ขึ้นเลย
ครับผม
จะไปขึ้นเขาที่ไหนเพราะว่า
อุทยานแห่งชาติขุนน่านครับ
เคยขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วครับ
ขึ้นไม่ไหว
ไม่ไหวครับ
<laughs> วันนี้เจอจูน Dfast ไปเป็นไง
เอาเรื่องอยู่ครับผม
แรงนะ
ครับผมแรงครับ
เบิ้ลตัดดังเนาะ
ดังครับ
ชอบแบบนี้นะพี่ชายบอกใส่ Dfast เหมือนกันน้องชายเอาแบบนี้นะครับเอาเปิดกล่องเปิดกล่อง นี่นะครับงานของเต็มเลยนะครับของเต็มเลยนะครับฟังก์ชันพิเศษของเขาครับเดินหอบครับ เดินหอบได้ด้วย เบิ้ลตัดดังด้วย Dfast ยังอยู่ในใจทุกคนเสมอนะครับ Dfast ยังอยู่ในใจทุกคนเสมอนะครับเอาคุณแมนเบิ้ล เบิ้ล โอเค ตัดดังตัดดังนะฮะอ้าวปิดสวิตช์ปิดสวิตช์ เวลาเข้าด่านต้องไม่มีควันครับแมนเบิ้ล เบิ้ล นะครับเข้าด่านได้สบายใจเลยเข้าด่านได้สบายใจนะครับก็วิ่งทางไกลก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะคุณเอนะครับงานมีไม่ขาดสายฮะรับโทรศัพท์วันๆหนึ่งเป็น100สายเลยนะ ไว้เจอกันใหม่ครับ Dfast G-Force ใบนี้ 14,900 ครับช่างแบงค์จัดให้ครับไว้เจอกันใหม่ครับขอบคุณคุณแมนครับ